เปิดประเทศกันแล้วนะครับ ทุกคนพร้อมที่จะออกเดินทางกันอีกครั้งหรือยังครับเขาบอกว่าหลังจากที่ทุกอย่าง เริ่มดีขึ้นเนี่ยจะเกิดการล้างแค้นครั้งใหญ่ของมนุษยชาตินะครับหนึ่งคือ เที่ยวล้างแค้นสองคือกินล้างแค้นและสามคือช้อปปิ้งล้างแค้นนะครับผมเนี่ย จัดการกินล้างแค้นไปพอสมควรแล้ววันนี้ผมกับคุณออมเนี่ยเราจะมาเที่ยวล้างแค้นกันนะครับเรากำลังจะมุ่งหน้าไปยังรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า Rock Forest Resort นะครับอยู่แถวปากช่องนี่แหละตามชื่อเลยครับ Rock Forest Rock ที่แปลว่าหินเนี่ยแหละแล้วก็ตอนนี้ผมสองคนเนี่ยเราแวะพักกันอยู่ที่ Starbucks สาขาวังน้อยแฟนเพจบางคนบอกว่าผมนี่ควรจะเป็น brand ambassador ของกาแฟนางเงือกไปได้แล้วนะครับเพราะลงบ่อยลงบ่อยกว่าคอนโดอีกที่แวะอันเนี้ยก็เพราะว่ามีหลายๆเว็บที่เกี่ยวกับการดีไซน์เนี่ยเขามา รีวิวที่นี่ไว้บอกว่าเป็น Starbucks สาขาที่ออกแบบ Colonial Style ซึ่งก็ทำออกมาได้สวยจริงๆ เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆ ของที่นี่มาฝากเหมือนกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยกันที่ Rock Forest ไปดูว่า นอกจากความสวยงามแล้วมีกิจกรรมอะไรดีๆให้ทำกันบ้างนะครับก็ปล่อยให้คุณออมกินให้อิ่มก่อนนะครับไม่เยอะครับนิดเดียวเองนะเดี๋ยวไปเจอกันครับ แล้วตอนนี้เราสองคนก็มาอยู่ที่ Rock Forest เขาใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับคือระหว่างทางผมขับรถมาเนี่ยโหฝนตกมาเป็นระยะระยะนะ แต่กลายเป็นข้อดีเพราะว่าพอมาถึงแล้ว พอฝนมันหยุดเนี่ยฟ้ามันโล่งอากาศมันเย็น
ต้องบอกว่าการมาที่ Rock Forest เนี่ยก็คือว่าคุณบีเนี่ยเขาเป็นคนชวนผมมาแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมันมีจุดเด่นเรื่องหินนะก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันแต่พอมาถึงเฮ้ยมันสวยกว่าที่คิดนะ
คือหินเนี่ยมันมีอยู่แล้วเป็นหินธรรมชาติทางเจ้าของรีสอร์ทเขาชอบที่หินมันสวยขนาดนี้เขาก็เลยซื้อที่ดินแล้วค่อยเอาสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมาวางไว้บนที่ดินอีกทีหนึ่ง
ประหยัด
คือทำอย่างเงี้ยมันแพงกว่า <laughs> แพงกว่าทำแบบนั้นอีกนึกออกไหมอย่างอาคารนี้นะ
เข้าใจเข้าใจ
ผมคิดถึงคุณเลย คิดถึงครอบครัวใหญ่ๆของคุณเลย
จริงเพราะว่าตอนที่ผมมาถึงปุ๊บเนี่ยตอนแรกนึกถึงเฮ้ยชวนแม่มาก็ดีนะคือปกติเวลาไปแบบนี้บางทีเราไปตามโรงแรมอ่ะมันต้องนอนแยกห้องกันเราจะรู้สึกเหมือนเราไม่ได้มาด้วยกัน
เออเหมือนไม่สนิทไม่สนิทกันอ่า
เออ แต่พอไปเช่าบางอย่างเนี่ย ก็นอนอัดด้วยกันมันก็ไม่มีความเป็นส่วนตัวอีกถูกไหมเออแต่พอมาที่เนี่ยมันกลายเป็นว่าอาคารเนี้เหมือนเป็นของเราไปเลยเพราะว่ามันจะมีหลายห้องนอนแยกกันอยู่แต่ว่ามันอยู่ในอาคารเดียวกันเปิดหน้าก็เห็นหน้ากันแล้วใช่ไหมแล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัว
เออ อืมจริง มันเลยแบบดูแบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
มันน่าจะ happy อ่ะอืม
อ่า นอกจากครอบครัวแล้วแบบนักศึกษา
เออก็ดีนะเออ
อ่ามาเที่ยวกันก็มาปิ้งมา
อ๋อมีครัวให้เรียบร้อยแล้ว
มีครัวมี มีตู้เย็นแยกนะไว้แบบใส่ของสดที่คุณแบบจะเอามาปิ้งบาร์บีคิวอะไรกันได้
อืม อืม แต่พูดถึงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็บริษัทก็มา outing ได้นะพื้นที่มันสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้
ขอ ก็เหมาะสมอยู่สำหรับสาย lazy สายขี้เกียจไม่อยากปิ้งไม่อยากทำอะไรเองพี่เจ้าของรีสอร์ทเขาบอกว่าเขาไปเจอร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งเขาบอกว่ามันอร่อยมันรสชาติเด็ด
อืมอืมอืม
พอสร้างเสร็จปุ๊บก็เลยไปดีลกับเขาซึ่งพี่ชายผมเนี่ยมาแล้วกลายเป็นว่าติดใจเออบอกว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงนี่นะว่าแบบอาจจะตั้งใจไปกินที่ร้านในสักวันหนึ่งเลยด้วยซ้ำได้
อืม คือวันนี้เราก็เลยจะมีทั้งสองอย่างเหมือนกัน
เราจะทำทุกอย่างเราจะปิ้งบาร์บีคิวด้วยเราจะสั่งอาหารจากร้านนี้มากินด้วย
จริงๆแล้วคุณยอมรับมาเถอะว่าคุณปิ้งบาร์บีคิวไม่อร่อยอ่ะ
ผมไม่ได้จะปิ้งอร่อยผมซื้อมา <laughs> เบทาโกให้มันหมักแบบว่า
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะพูดพูดอย่างนี้
โอ้ย มาเลย
เรามากันสองวันหนึ่งคืนเดี๋ยววันนี้พวกผมขอพักกันนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีเคล็ดลับบางอย่างสำหรับคนที่ต้องการลงทุนแล้วทำรีสอร์ทแล้วมีเวลาจำกัดเนี่ย
อดใจไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันวันนี้ขอไปพักผ่อนก่อนโอเคครับเจอกันครับ เช้าสดใสกับอากาศดีๆที่อุณหภูมิ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ มันคุ้มค่าจริงๆที่เราจะขับรถมาสัก สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วก็มาค้างสักคืนหนึ่งที่ Rock Forest Resort เขาใหญ่นะครับตามที่ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่เมื่อวานว่าเดี๋ยวเราจะมา ทำความรู้จักกับรีสอร์ทแห่งนี้ให้มากขึ้นนะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณเปิร์ตผู้เป็นสถาปนิกออกแบบโครงการ Rock Forest Resort เขาใหญ่แห่งนี้เดี๋ยวเริ่มต้นก่อนจาก ที่ดินที่มีหินสวยๆแบบนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
จริงๆต้องเล่าว่าเจ้าของโครงการเนี่ยไปรู้จักเจ้าของที่ดิน แล้วก็ได้พามาเที่ยวที่นี่ครับเป็น location เป็น landscape ที่เขาไม่เคยเห็น มันเป็นป่าหิน ถ้าจะมองเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่ามีหินงอกขึ้นมาจากพื้นดินเต็มไปหมด
ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อ่าใช่ไหมเรามาครั้งแรกเราตกใจเฮ้ยมันมีที่แบบนี้ในประเทศไทยด้วยเหรอเนี่ย
ที่เห็นนี้ไม่ใช่โฟมนะ
<laughs> หินจริงๆ
<laughs> หินหินธรรมชาติจริงๆนะ
ก็เลยชวนเรามามาดูที่ดิน
ครับ
ก่อนที่ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ เราก็ดูว่าเอ้ยเป็นพอมันน่าสนใจปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เรามานั่งคิดต่อว่าด้วย landscape แบบเนี้ยเราจะออกแบบยังไงเราจะใช้วิธีการก่อสร้างแบบไหน
อืม
ให้มันมีผลกระทบกับสภาพแวดล้อม แล้วก็กระทบกับทุกๆอย่างในโครงการให้น้อยที่สุด
อืมไม่ไม่ง่ายนะผมว่าไม่ง่าย
ยากมากตอนแรกนี่เป็นเป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอไงเราเจอที่ดินเรียบๆหรือเป็นผืนดินที่เราสามารถตัดแต่งได้แต่พอมันเป็นหินปุ๊บเฮ้ยเราจะตัดได้ไหมหรือจะตัดดีไหมอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ต้องคิดเยอะอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม อ่า อืม อืมอืมทำไมถึงมาจบที่รูปแบบโครงการลักษณะแบบนี้ครับ
แล้วก็มาเดินสำรวจแต่ละจุดแต่ละจุดดูทั้งจำนวนหินดูระดับความสูง ดู shape ของหิน ถ้าจะเห็นจากทางเดินที่เราเมื่อกี้เดินเข้ามาเนี่ยมันจะมีหินสองก้อนใหญ่ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้น
อืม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 
มันเหมือนเป็นประตูทางเข้าซุ้มประตูทางเข้า
อ่า
เราก็เริ่มเริ่มจากตรงเนี้ย พอเราเดินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่า จุดที่เข้ามาเนี่ยมันเหมือนประตูเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นมุมพาโนรามาสวยๆเห็นภูเขาเห็นวิวอะไรเงี้ยครับจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้ไอเดียได้ตำแหน่งของของตัวอาคารแล้วมาเจอจุดหนึ่งเห็นอีกอาคารหนึ่งจะมีต้นไม้ตรงกลางของบ้านเป็นบ้านคู่อาคารคู่เนี่ย
อ๋อ อ่า อ่าใช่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 
ตรงกลางเนี่ยเวลาต้นไม้มันพุ่มเนี่ยมันใหญ่แล้วมันสวยมากเลย
อืม อืม
เราคิดว่าอีกอาคารหนึ่งเนี่ยน่าจะทำอาคารล้อมต้นไม้ไว้น่าจะเป็น landscape ที่เหมาะอาคารสองหลังเนี่ยจะไม่ได้บังวิวซึ่งกันและกันจะ
อ่า อืม
take วิวในมุมที่ดีที่สุด
พอเรามีสถานที่แบบนี้เราต้องเลือกสิ่งปลูกสร้างให้มันเหมาะเพราะฉะนั้นการก่อสร้างแบบปกติมันน่าจะน่าจะลำบากนะผมว่า
ใช่ใช่เราพยายามเอาสถาปัตยกรรมเข้าไปแทรกอยู่ในธรรมชาติอ่าเราไม่ได้สร้างสถาปัตยกรรมมาแข่งกับธรรมชาติเรา
ธรรมชาติอ่า อ่า
ดังนั้นเราจึงพยายามดูให้มันกลมกลืนซึ่งกันและกันอันนี้คือจุดเริ่มต้น
แป๊บหนึ่งนะครับคุณเปิร์ต มีรถ ขายอะไรสักอย่างหนึ่งผ่านมา
น่าจะเป็นเซเว่น
สักอย่างหนึ่งนี่เราแสดงให้เห็นว่าที่นี่มันแบบโอ้โหธรรมชาติจริงๆนะครับ
ธรรมชาติซึ่งถ้าเรามองแล้วว่าถ้าเกิดเราใช้วิธีการก่อสร้างแบบปกติทั่วไปเนี่ยสร้างอาคาร
ปกติ
สองสาม ชั้นเนี่ยน่าจะใช้เวลาเป็นปี
อืม
มันเป็นไปได้ว่าถ้าเราควบคุมไม่ดีงานก็อาจจะไม่ดีก็เลยมองหา solution ในการก่อสร้างแบบสำเร็จรูปนำเสนอทางเจ้าของ
อ่าอืม
ซึ่งเขาก็เห็นด้วยจากการทำงานร่วมกันเนี่ยเจ้าของบ้านเจ้าของโครงการเนี่ยมาจริงๆแค่หลักๆสามครั้งนะ
อืม
ครั้งแรกคือพาผมมาดูที่ดินก่อนที่จะซื้อครั้งที่สองผมมาเดิน
อืม
survey แล้วก็เลือกตำแหน่งที่จะลงอาคาร
อ่า
ผมก็พาเขามาดูแล้วว่าไอ้ตรงนี้จะวางครั้งที่สามคือตอนยกอาคารมาตั้ง
อืม อืม
หลักๆสามครั้ง
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ฟังดูมันอาจจะดูเวอร์วังนะแต่จริงๆตอนเอาอาคารมาตั้งเนี่ยใช้เวลาแค่วันเดียวเอง
อ่า เวอร์วังจริงครับ <laughs> เวอร์เวอร์มากครับแต่เอากระบวนการตอนแบบเริ่มผลิตจนมาตั้งเนี่ย
ขั้นตอนในการออกแบบใช้เวลามากกว่าการก่อสร้างอีกนะ
อ่าอันนี้
เพราะเรากว่าจะออกแบบกว่าจะเลือกวิธีการ
เข้าใจอ่า เจ้าของชอบด้วยถูกใจด้วยอ่า
กว่าขออนุญาตด้วยเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เดือน
สามถึงสี่เดือน
แต่ใช้เวลาก่อสร้างเนี่ยประมาณไม่เกินสองเดือนครับ
เอามาตั้งวันเดียว
ใช่
ยังไงก็ตามรวมทั้งหมดแล้วก็เร็วกว่าการสร้างแบบแบบปกติมากอยู่แล้วอ่า
โอ้เร็วกว่า เร็วกว่าสามเท่าเป็นอย่างน้อยเลย
อยากรู้อีกนิดนึงเรื่อง cost อ่ะ
มันใช้เวลาน้อย
อืม
ค่าแรงเนี่ยมันก็จะน้อยไปด้วย
อืม
จำนวนคนงงคนงานก็จะน้อยไปด้วยแต่การที่เราต้องเลือกวัสดุที่มันมีคุณภาพและทำการก่อสร้างก่อนเนี่ย
อืม อืม
ซึ่งเพราะนั้นสองอย่างนี้มันจะเทรดกันสุดท้ายแล้วมันไม่ได้หนีกันมากเท่าไหร่
อืม อื
แต่ว่าอย่างอย่างสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราเทคนิคการก่อสร้างเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่ที่เราเลือก
ม ในตอนที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็เอามาตั้งเนี่ยคือเราจะขนมามันจะยังไงเนี่ยมันยากลำบากยังไง
อ๋อนั่นนั่นนั่นคือประเด็นหลักประเด็นหนึ่งเราก็เลือกใช้เป็นลักษณะของโครงเหล็กที่จะมีน้ำหนักของมันเบาลง
อ่า อ๋อเพราะเหล็กมันเบากว่าอ่าก็ขนขนมาง่าย
ใช่เบากว่ามากครับ ด้วยความที่มันเป็นป่าหินเราก็นึกถึงความที่มันเป็นเหล็กกระจกหินเราก็ใช้วัสดุตกแต่งที่เป็นเป็นหินเข้ามาช่วย
อ่า
กระจกเข้ามาช่วยมันจะทำให้ทำตัวเหล็กเนี่ยมันดูกลมกลืนกับธรรมชาติไปด้วยพร้อมๆกันเลยครับ
อื มมันเลยดูลงตัวดู modern เนาะพอมันเข้ามาอยู่ในแบบลักษณะเป็นป่าเป็นเขาอย่างมีความชื้นอย่างเงี้ยเหล็กที่ใช้เนี่ยมันจะ
ใช่ใช่
มันจะต้องยังไงเออ
อ๋อแน่นอนแน่นอนเรื่องโครงสร้างเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดการใช้เหล็กเราก็ต้องเลือกว่าเหล็กที่มีคุณภาพมีมาตรฐานแล้วก็คงทนกับสภาพอากาศที่ที่โหดเหมือนกันนะ
อืม อีกทางเลือกหนึ่งคือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มีที่ดินแล้วก็อยากจะมีรีสอร์ทเป็นของตัวเองผมว่าการใช้บ้านสำเร็จรูปที่มีโครงสร้างเหล็กเป็นทางเลือกที่ดีในการที่จะคุณจะทำโครงการของตัวเองขึ้นมาเช่นกันค่าใช้จ่ายไม่บานปลายระยะเวลารวดเร็วคุณไม่ต้องมาคุมงานนะนะครับก็ฝากสำหรับเจ้าของที่ดินที่อยากมีโครงการเป็นของตัวเองด้วยตรงนี้นะครับ